สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเรียวกับช่องเรียวว่ามันดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับเกม Scott Pilgrim vs The World นะครับ part นี้เป็น part ที่ 6 แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องรออะไรนะ ให้ชักช้าเสียเวลา ไปลุยกันโลด นี่ก็คือเป็น ด้านมืดของสกอตเนาะ เฮ้ยจะสู้กับด้านมืดไม่ใช่สู้กับพวกเอง สามนี่ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เตะ ต่อยโอ้โหเคาน์เตอร์โคตรแรง สไลด์สไลด์ เตะ ชนชนชน เอาเตะอะไรเนี่ยต่อยอะ ต่อยให้พังต่อยให้พังเอากุญแจโอ้โห โอ้ยนกจิกชน โอ้โห อะไรไม่รู้ กุญแจอีกแล้วโอเคถือไปด้วยแล้วกันน่าจะไว้ทำอะไรสักอย่างผมว่า อะไรอะไรเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ไม่ทันเลยอะ ตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรครับท่านผู้ชมแรคคูนเหรอ <laughs> หรือวีเวอร์ แต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวกุญแจอีกแล้วอะ แล้วผมต้องเอากุญแจไปด้วยไหมเนี่ย ผมว่าต้องเอากุญแจไปด้วยแน่เลยอะ เฮ้ยมีเพื่อนเราด้วยอะคนนี้เนี่ยคนที่เป็นกีอ้าวเข้าได้เฉยคืออะไรวะ คืออะไรอะอยู่ดีก็เข้าได้เฉย อ้าวซื้อของ มันคืออะไรอะ มีราคาแพงสุดด้วย มาผมลองบาทหนึ่งแล้ว น่าจะเป็นชาไว้เพิ่มเลือดเฉยๆเนาะ อ๋อมันเป็น snack เรามี snack อยู่แล้วนะซื้อใช้ไม่ได้ ว่ายทำไมมันคนกองเต็มเลย ถือไปได้ ทุบทุบโอ้โหทุบด้วยกุญแจกุญแจกุญแจโอ้ยขู่นกเต็มเลย ควงใส่นกควงใส่นก โอ้โหตังหล่นเต็มเลย รวยครับรวย ไม่รู้ถือไปด้วยเผื่อได้ใช้ นี่เนี่ยนี่เนี่ย กุญแจบิน ดูฮิตดูฮิตด้วยดูฮิตฮิตขึ้นฮิตขึ้นโอ้โหผมว่ามันตายแล้วแหละสภาพนี้ damage ไม่ขึ้น อัปประคัดไป รวยรวย ว่าแต่กุญแจทำอะไร เอาอีกแล้ว อะไรอ่ะเอ้ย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 หลบหลบหลบก่อน เอ้ยตบไม่โดนนี่เนี่ย เอ้ยโอ้โหไม่ทันอีกแล้วอ่ะ ไม่น่าไปปากุ โอ้ค้างคาว อ๋อนี่ไง ถ้าถึงไม่ได้ถือมานี่น่าจะได้กลับไปยาวเลยปะเนี่ย อุ้ยหมา ก็คือเอ้ยเดี๋ยว โอ้ยให้ตั้งตัวหน่อยพวก นี้สไลด์ปั่น ปุ๊บ เอาอัดมุมไปดิ น่าจะล่วงหมดโอเคสวยไป โอ้โหแล้วเลือดดูเลือด เหมือนจะเลือดไม่ลดนะเอ้ยมีซอมบี้ด้วยซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ ชกชกชกไม่ต้องเล่น เฮ้ยมันรู้อีกแล้วอ่ะ ทำไงอะ ตายไหมมีตายไหมชกชกชก ตายต้องซ้ำสองทีใช่ไหม เฮ้ยล่วง โอ้หลุมตรงนี้ก็มี <laughs> นักตกหลุมในตำนาน ชน ซอมบี้แต่ละคนแต่มันช้ามากเลย โดดเตะเรียกไหนมา นี่นะ ชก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  เตะ นี่นะ ชกชกชก สไลด์ นี่นะเตะสองที นอนอยู่ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ชน เตะ มีตัวหัวกะโหลกนี่มันอยู่ในปาร์ตี้ด้วยวะ ซอมบี้กู้โลกอ้า ชน ไถให้หมดโอ้โหเยอะมาก สวนสวนเจอสวน นี่นะ เฮ้ยทำไมมันให้ไปแล้วคือซอมบี้สู้ไม่ไหวหรืออะไรเอ้ยหรือสู้ กันก่อนเอ้ยหลุดหลุมอีกแล้ว ต่อย มาแก อะไรนะซอมบี้อีกแล้ว ทำต่อทำต่อไม่ต้องลุกขึ้นมาลุกเหมือนเดิม ชนอ้อ ฟัน นี่โคกโคกจับซอมบี้ไปโคก ซอมบี้โคกซอมบี้โคก ซอมบี้โคก นี่แน่ซอมบี้โคก ตายสักทีเถอะ อึดจังเลย เอ้ยล่วง <laughs> ล่วงเก่ง โยนทิ้งลงไปได้ไหม ไปเลยนี่เนี่ย <laughs> เอ้ยโอ้โหเสียดาย เอ้ยโอ้โหโดนข้างหลังโอ๊ยโอ๊ย อุตส่าห์จะโอลาโอรา ล่วง บิงโก <laughs> อะไรจะขนาดนั้น พอดีเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม นี่เสย หยิบได้ไหมหยิบมา ลงไปเลย แต่ไม่ได้ตังค์อะ อะไรอะ เจอแล้วเหรอ เนกาสกอต สกอตอายุ23แล้วไหมมันเขียน23โอ้โหเข่าลอย โอ้โหเข่าลอย นี่อ่ะ โอ้โห ก็มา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 โอ้โห นี่ไงล่ะ โอ้โหมีท่าเดียวเหรอพ่อหนุ่ม มีท่าเดียวเหรอพ่อหนุ่ม นี่ไงนี่ไงล่ะ ผมจะกันมันให้ดูเอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหแม่งปล่อยพลังไป มาตบตีเอ้ยอะไรวะ อะไรวะ ถีบเองตายเองคืออะไร ไม่เป็นไร เก็บตังก่อนอุ้ยตังเก็บไม่ทันอันหนึ่ง ช่วงนี้ก็เริ่ม OP เกินไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าบอสจะเก่งแค่ไหนนะแต่รู้สึกว่าช่วงนี้มันพอดีผม แบบ พอผมสู้เยอะจัดแล้วแบบเอาตังค์ไปซื้อ up status มันก็เริ่มแบบ ตัวมันก็แบบค่อยๆคลายง่ายๆขึ้น จริงๆผมน่าจะเล่นระดับสุดท้ายนะเอาจริงๆนะ อันนี้เป็นพวกแฟนเก่าที่เราเคยสู้มาแล้วนะ นี่เนี่ยคนสุดท้าย เขาชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ดิจำชื่อไม่ได้จริง 5 part 7แล้ว ไม่ใช่ part 7สิ มาด่าน7แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part ที่6นะครับอันนี้อาจจะเร็วไปหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจนะผมก็ไม่รู้ว่าอัดไปกี่นาทีแล้ว ก็สำหรับใครที่มีอะไรอยากแนะนำเหมือนเดิมนะสามารถคอมเมนต์ได้หรือว่ามีอะไรอยากจะพูดคุยกับผมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับแล้วส่วน part หน้าเนี่ย แฟนเก่าคนสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาติดตามชมกันใน part ที่7นะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน part ที่7นะครับ See you.